อุปนิสัยนะคะของช้างตระกูลวิษณุพงศ์นะคะ ช้างลักษณะของเขานะคะจะมีลักษณะผิวหยาบนะคะ แล้วก็จะมีสีกระละเอียดก็คือมีจุดเล็กๆสม่ำเสมอกันนะคะ ตั้งแต่หูไปจนลำตัวเลยนะคะ ลักษณะของเขาก็ จะมีความโดดเด่นตรงที่กระของเขานะคะ จะไม่เหมือนตระกูลไหนนะคะ แต่ว่ากระของเขาเนี่ยจะเล็กละเอียดมากกว่าของ กระจะไม่ใหญ่ไม่ห่างกันมากนะคะ ถ้าเป็นของพรหมพงษ์เนี่ยจะห่างแล้วก็ แต่ผิวของพรหมพงษ์อ่ะจะนิ่มแล้วก็ละเอียดกว่าเยอะเลยนะคะ ก็เทียบแล้วก็ ความโดดเด่นของเขาจะเป็นในเรื่องของสีนะคะ ยิ่งถ้าเป็นวิษณุพงษ์สายที่มีสีทองนะคะ ก็จะมีสีทองเลื่อมๆออกมานะคะ ปนแซมสีเขียวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วแต่ว่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยจะผิวสีอะไร ถ้าเป็นช้างสีแปลกก็จะมีส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นสีดำสนิทนะคะ ลำตัวก็จะมีเรื่องของกระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระทอง กระแดง กระเขียวหรือว่าม่วงนะคะ อยู่ที่สายพันธุ์อีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าลักษณะทรวดทรงเนี่ย ก็จะแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของพรหมพงษ์กับวิษณุพงษ์ซึ่งมีกระเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอมาเทียบกันแล้วแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ในเรื่องของรูปร่างแล้วก็เรื่องของกระนะคะ ลักษณะที่ โดดเด่นของเขานะคะ เรื่องลักษณะนิสัยนะคะ ก็คือเป็นช้างที่ใจดี แล้วก็อ่อนโยนนะคะ ไม่ชอบเสียงดังอึกกระทึกคึกโครม เป็นช้างขี้กลัวนะคะ แต่มีเสน่ห์นะคะ ตรงที่แบบว่าเขาเป็นคนแบบเชื่องๆ ไม่ค่อยจะแบบว่าดุร้ายดุดันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในลักษณะของเขาที่เป็นคนขี้กลัวนะคะ จึงทำให้การฝึกช้าง ตระกูลนี้ค่อนข้างจะยาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เดินนั่งอะไรเนี่ย เขาจะคอยเหมือนกับว่ากลัวจะแบบว่าจะทำให้เราเจ็บหรือว่าจะโดนอะไรอะไรเงี้ย เขาจะคอยกลัวระแวดระวัง ก็คือเป็นคนคิดมาก วิตกจริตอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ คือไม่ชอบที่อะไรจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย เขาชอบแบบนิ่งๆ แล้วก็ราบเรียบไปอย่างเงี้ย เหมือนคนมีระเบียบวินัย จ๋าเลยอะ คือเช้ามาตื่นมากี่โมงก็เขาก็จะตื่นเวลานั้น ชอบกินอะไรก็จะทำแบบเดิมๆ ไปที่ไหนหรือว่าทำอะไรบ้างก็จะทำอะไรแบบเดิมๆ เหมือนแบบข้าราชการอะไรเงี้ยนะคะ แนวสไตล์เป๊ะๆอะค่ะ เขาจะทำอะไรเหมือนเดิมซ้ำๆวนๆไปนะคะ ในแต่ละวัน ก็เขาก็จะใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่โลดโผน ใครที่อยู่กับช้างสายวิษณุพงศ์นะคะ เขาก็จะใจเย็น แล้วก็เป็นคนนิ่งสงบนะคะ แล้วก็ใครที่ บูชาหรือว่าเขาเรียกว่าเลี้ยงอาหาร หรือว่าขอพรหรือว่าขอความเป็นสิริมงคลกับช้างตระกูลนี้นะคะ ก็จะได้เรื่องของความสงบร่มเย็นนะคะ ใครที่ มีปัญหาเรื่องของ ความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเนี่ยมาขอพรหรือว่าเลี้ยงอาหารช้างตระกูลวิษณุพงศ์นะคะ ก็จะได้ความสงบร่มเย็นให้กับครอบครัวนะคะ